อาจจะทำผิดพลาดอาจจะทำให้เสียใจนั่นคือเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมถ้าเป็นเรื่องของแผ่นดิน คนไทยส่งเสียงหน่อยได้ไหม
เท่เหมือนเดิม ประโยคมันดูเท่ มันดูทำว่าตัวเองเป็นฮีโร่
กลายมาเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์หลังมีข่าวเลิกรากับนางเอกดังอย่างณิชาไปนะคะซึ่งตอนนี้โตโน่ได้ไปเปิดคอนเสิร์ตที่ยุโรปยาวถึง3เดือนโตโน่เนี่ยได้ไปพูดบนเวทีคอนเสิร์ตบอกว่ารู้ไหมตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนผมมีความสุขผมดีใจ15 ปีที่อยู่ในวงการได้ทำเพื่อบ้านเกิดอีสานเรื่องส่วนตัวผมอาจจะพลาดแต่เรื่องของแผ่นดินแล้วก็มือทุบอกค่ะคนไทยส่งเสียงหน่อยได้ไหม
ผมมีความสุข ผมดีใจ15 ปีที่อยู่ในวงการนะครับ ได้ทำเพื่อบ้านเกิดผมบ้างนั่นก็คืออีสาน อาจจะทำผิดพลาดอาจจะทำให้เสียใจนั่นคือเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมถ้าเป็นเรื่องของแผ่นดิน คนไทยส่งเสียงหน่อยได้ไหม ผมมีความสุข ผมดีใจ15 ปีที่อยู่ในวงการนะครับ ได้ทำเพื่อบ้านเกิดผมบ้างนั่นก็คืออีสาน อาจจะทำผิดพลาดอาจจะทำให้เสียใจนั่นคือเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมถ้าเป็นเรื่องของแผ่นดิน คนไทยส่งเสียงหน่อยได้ไหม
ล่าสุดบอยเอ็นเตอร์เทนหลังจากได้ฟังคลิปโตโน่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปและมีการกล่าวถึงความผิดพลาดในอดีตก็ได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงโตโน่บอกว่าเรื่องส่วนตัวผมอาจจะพลาดพี่บอยขอขยี้ประโยคนี้ได้ไหมสิ่งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่โตโน่พูดชัดขนาดนี้น่าจะเป็นการยอมรับด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดสิ่งที่น้องมายออกมาพูดสิ่งที่ฝั่งผู้ชายออกมาพูดแสดงว่าก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเพราะโตโน่เองก็ไม่เคยปฏิเสธและครั้งนี้ก็ออกมายืนยันว่าเรื่องส่วนตัวผมอาจจะพลาดแต่เรื่องของแผ่นดินคนไทยส่งเสียงหน่อยได้ไหมคนในออสโลเขาถ่ายคลิปแล้วก็ลงโซเชียลกันคนไทยก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าประโยคก็ยังดูเท่เหมือนเดิมทำว่าตัวเองเป็นฮีโร่ก็เลยทำให้กลายมาเป็นประเด็นว่าตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่3เดือนก็ยังไม่เคยเห็นโตโน่ออกมาพูดอย่างจริงใจ
พี่บอยขยี้ประโยคนี้ได้ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่โตโน่พูดชัดแบบนี้ คำนี้เนี่ยถ้าพี่บอยฟังแบบพี่บอยเนี่ยนะ น่าจะเป็นการยอมรับด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมณิชาเนี่ยได้มาให้สัมภาษณ์สื่อในงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง และได้ตอบคำถามว่าจะ return รักครั้งเก่าหรือไม่ ณิชาบอกว่าอยู่คนเดียว happy move on แล้วไม่เปิดให้ใครเข้ามา ขอเวลาแป๊บ Lucky in game ไม่ Lucky in love ชีวิตไม่ต้อง perfect ไปซะทุกอย่าง ซึ่งณิชายังไม่เคยออกมาพูดเลย คนก็อาจจะเดาไปได้เข้าใจกันไปได้ค่ะ ณิชาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนี่ยังไม่ชัดเจนอีกหรอคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แล้วแต่เขา เราพูดตามความจริงของเราใน part ที่พูดไปแล้ว ถ้าอยากจะคิดหรือจินตนาการในแบบของตัวเอง ก็คงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ ถามว่ากระทบความรู้สึกไหม เป็นมนุษย์ก็มีบ้างที่รู้สึกว่า what เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่วันนี้ณิชาก็ยังชัดเจน ยังไม่ชัดเจนอีกหรอคะอยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ณิชา move on แล้ว ณิชามีชีวิตการทำงาน ล่าสุดก็เพิ่งไปคานส์มา เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ไปที่นั่น ก็โฟกัสกับชีวิต part อื่นๆ ชีวิตเราไม่ได้มีแค่ part ความรักอย่างเดียว เรายังมีอีกหลายอย่างมากเลย เพื่อน ความรักดีๆจากคนรอบตัว งานดีๆ มันดีจะตาย
อย่างวันที่ฝนตกของณิชาอย่างเงี้ยณิชากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอย่าง
ฝนตกก็กางร่มเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
วันที่เจอวันยากๆในชีวิตอะ
ก็จริงๆเป็นวันที่ ถ้าเป็นณิชาณิชาจะจำศีลก่อนค่ะจำศีลหมายถึงแบบ กลับไปอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองเยอะๆว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรแล้วเราต้องการอะไรแล้วถ้า คือเราจะไปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า สำหรับณิชาแล้วคือไม่ว่าจะเป็นทางเดินแบบไหนก็รู้สึกว่าอยากตัดสินใจด้วยตัวเราจริงๆไม่ใช่แบบตัดสินใจเพราะคนนั้นบอกแบบนี้คนนี้บอกแบบนี้คนนี้พูดแบบนั้นคนนั้นพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วเรามองย้อนกลับมาเราก็จะไม่เสียใจทีหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือ
อย่างในความ
อยากให้ความคิด
อะไรนะคะ
อย่างความคิดเนี้ยที่ว่า
<laughs>
ที่ว่า
ค่ะ
แบบเฮ้ยเรา ไม่มีใครรู้จากเราเท่าตัวเราอะไร
ตัวเราเอง
มันได้มาจากตรงไหนอะทำไมถึงแบบอยู่ๆ
ค่ะ มันได้มาจาก
อยู่ๆถึงมีความคิดว่า เอ้ย
จริงๆ หลายคนค่ะคือแบบทั้งพี่ๆในวงการทั้ง คนที่เป็นแบบไอดอลของเราหรือว่า สิ่งที่เราเคยเห็นแบบ คนหลาย ๆ คนแชร์มุมมองตัวเองผ่านเรื่องราวต่าง ๆ อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงด้วยอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าหนูเองเคยผ่านเรื่องราวตอนแบบ เข้าวงการมาแล้วก็มีคนแบบเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักเราเขาก็อาจจะพูดไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วแบบเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรอะไรเงี้ยก็ มันคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้มีณิชาในวันนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าฟังแต่เสียงคนอื่น แล้วก็เศร้าน้อยใจแล้วก็หยุดทำมันไปอะไรเงี้ยค่ะ
การที่หลาย ๆ คนอาจจะเห็นเราเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตในความคิดของเราอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราต้องอยู่ในกรอบมากขึ้นไหม
ค่ะ ในกรอบไหมสำหรับหนูไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่แบบว่า คน มองว่าเราเป็นไอดอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้รู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึก appreciate ด้วยซ้ำที่เขาเห็น part นี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามตรงๆไหม
ได้ค่ะ
หลายคนคลางแคลงใจว่าสุดท้ายณิชาจะตัดสินใจยังไง
โอ้
คนเขาบอกว่าแบบ
คืนดีกลับมา return
เออ return อะไรเงี้ย
โอเคค่ะ หนูก็จะตอบคำเดิมว่า หนู move on แล้วอยู่คนเดียวแล้วก็happy ดีค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยออกมาพูดอย่างอื่นเลย แต่ว่าคนอาจจะเดาไปก็เข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้ แต่ว่า ถ้าหนูมีสิทธิ์ที่จะพูดหนูก็จะพูดเหมือนเดิมค่ะ
คือคอมเมนต์ต่างๆ พอมันเข้ามาอะไรเงี้ยมันเป็นกระทบกับเราไหมเพราะบางคนเขาก็ เออเอ๊ะยังไงแล้วเขาก็โจมตีเราอะไร
มันจะมีเอ๊ะอยู่เหมือนว่าคิดว่าเราอาจจะพูดไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยยังไม่เคลียร์อะไรเงี้ย
ไม่ชัดเหรอคะ
เป็นอะไร หมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะแบบโจมตีจาก
เออ
โจมตีเราแบบมีคอมเมนต์มาโจมตีเราแบบ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จากสถานการณ์
ก็แล้วแต่เขา หนูก็พูดตามความจริงของหนู หนูพูดใน part ที่ หนูพูดไปแล้วอะแต่ว่าถ้าอยากจะคิดหรือว่าจินตนาการหรือว่าอะไรในแบบของตัวเอง
อ่า
ก็หนูคงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ค่ะ หนูก็ จริงๆ มันคงห้ามอะไรไม่ได้
มันกระทบความรู้สึกไหมอะเพราะว่าอย่างที่ณิชาบอกว่าเรารู้แหละว่า
มันความรู้สึกเรา
อืม
ตัวเราเป็นยังไง แล้วคนอื่นไม่รู้ แต่ว่าไอการที่คนอื่นเขาไม่รู้อะ
เขาก็จะสามารถตีความไปได้หลายรูปแบบ
เขาก็
ก็ กระทบความรู้สึกไหม เอาจริงๆก็เป็นมนุษย์ก็มีบ้างที่รู้สึกว่า what เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าก็ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราค่ะหนูแบบไม่ต้องเป็นห่วงแบบหนู move on แล้วแล้วหนูก็ มีชีวิตการทำงานล่าสุดก็เพิ่งไปคานส์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้ไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ Royal ก็ หนูก็โฟกัสกับชีวิต part อื่นๆนะคะ ชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ part ความรักอย่างเดียว เรายังมีอีกหลายอย่างมากเลย ทั้งแบบเพื่อนความรักดีๆจากคนรอบตัว หรือแม้กระทั่งแบบงานดีๆอะค่ะแบบมันดีจะตาย